สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊เป็ก pekky the Angel แล้วสำหรับวิดีโอนี้นะคะเจ๊มาเพื่อเอาใจ Fanpage เลยนะคะเพราะว่า Fanpage หลายคนเนี่ยบ่นมากเลยว่าเจ๊คะทำแต่ของในห้างทำแต่ของเคาน์เตอร์เกรงใจเงินในกระเป๋าหนูบ้างอะไรบ้างแล้วก็แบบว่าหาซื้อยากเพราะฉะนั้นวันนี้เจ๊ก็เลยจะมาทำของถูกและดีอ่าแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยเพราะว่าจะซื้อกันใน เซเว่นอีเลฟเว่น บ้านใครไม่มีเซเว่นบ้างบอกมาสิคะแถวบ้านใครไม่มีบ้างโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแปดชิ้นที่เจเลือกมามีอะไรบ้างค่ะอย่างแรกนะคะที่จะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะก็คือสบู่ไข่วิคตอเรียค่ะซึ่งเจ้าสบู่ไข่นี้นะคะต้องบอกเลยว่าเจ๊ใช้มาตั้งแต่ก่อนเข้าเซเว่นเลยคือขอเล่าเท้าความไปหน่อยคือเมื่อก่อนเนี้ยดูรายการเหมือนในทีวีเหมือนใน ยู บี ซี ที่มันมีแบบเหมือนทีวีไดเรกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะขายสบู่ไข่แต่ว่ามันไม่ใช่ไซส์นี้นะมันจะเป็นไซส์ใหญ่ๆอ่ะพออยากได้มากเลยทีนี้แบบมันใหญ่เกินไปอ่ะเจ๊ก็ไม่รู้ทำไงเจ๊ก็ไปตามหาใน eBay จ้าแล้วเจ๊ก็ได้ไซส์แบบนี้มานะคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปซื้อแบบนั้นแล้วเพราะว่าเขามีขายในเซเว่นนะคะราคาแค่หกสิบเก้าบาทนะคะจะบอกว่าเดี๋ยวให้ดูข้างในกันก่อนดีกว่า แกะออกมาให้ดูกันแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นสบู่นะคะเหมือนสบู่ก้อนธรรมดานะคะซึ่งเราสามารถใช้เหมือนสบู่ได้เลยก็คือเราก็ใช้น้ำล้างหน้านะคะแล้วก็ฟอกสบู่แล้วก็ถูถูถูไปนะคะมันจะให้ความรู้สึกแบบฟองมันจะนิ่มๆมากอะเพราะว่าตัวของเขาจะมีโปรตีนไข่ขาวอัลบูเมนนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาผสมน้ำกุหลาบนะคะซึ่งเป็นราชวงศ์ต่างๆเนี่ยเวลาแบบผู้สูงศักดิ์ต่างๆเนี่ยเขาจะใช้น้ำกุหลาบล้างหน้ากันนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะเขาบอกว่าไข่ของเขาเนี่ยไม่ใช่ไข่ธรรมดาไก่กาอาราเล่มันจะต้องเป็นไก่จากเมืองเฮลซิงบอกของสวีเดนเท่านั้นไฮโซไปอีกแล้วก็จะมีสารลาโนลินค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะเวลาใช้แล้วนอกจากจะทำให้หน้านุ่มแล้วสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือมันจะช่วยลดสิวเซียนแล้วก็สิวอุดตันนะคะลองดูแล้วกันใครอยากลองก็ไปลองใช้ดูรับรองอันนี้รับรองว่าน่าจะต้องแบบนิ่มขึ้นแน่นอนนะคะผิวก็จะแบบดีขึ้นต่อมาก็จะเป็นเรื่องของรองพื้นนะคะใครที่เป็นแฟนประจำเจก็จะเห็นว่าเจเป็นคนที่ชอบรีวิวรองพื้น cushion มากเพราะฉะนั้นแม้แต่ของในเซเว่นก็จะไม่พลาดค่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเจก็ไปเจอตัวนี้มานะจ๊ะ nami Makeup Pro บี บี Wet to Powder นะคะตัวนี้ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกด้วยนะคะตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นแบบซองนะคะซึ่งเจน่ะชอบมากเพราะว่าปริมาณมันไม่ได้เยอะเกินไปเวลาเราจะพกพาไปไหนเนี่ยมันจะสะดวกมากค่ะและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมันจะให้การปกปิดดีแล้วก็ matte แล้วก็คุมมันกันเหงื่อนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้ไปแล้วพอพอมันแห้งเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนเป็นแป้งอ่ะซึ่งจริงๆแล้ววันนี้วันนี้ใช้มาให้ดูเลยนะว่าใช้แล้วน่าจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันโอเคเดี๋ยวจะบีบให้ดูทำเป็นเล่นไปตัวเนี้ยตอนแรกไปหาซื้อในเซเว่นหนึ่งหมดนะจ๊ะหมดทั้ง shelf เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเห็นเนื้อมันนี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็เวลาใช้ก็คือเกลี่ยไปง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะซึ่งใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักมันจะกลืนกับสีผิวเราไปเองแล้วมันก็จะกลายเหมือนเป็นแป้งอะเออเจ๊สีผิวประมาณเบอร์สามนะก็ใช้ได้อยู่นะคะตัวนี้นะคะปกปิดดีแล้วก็ปิดพวกรอยดำนะคะต่างๆแล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นแบบผิว matte matte หน่อยนะคะสำหรับใครที่เหงื่อเยอะหน้ามันนะคะไม่ต้องห่วงตัวนี้เขาคุมมันดีมากเขามีวิตามินซีมีกลูตาไทโอนมีกันแดดครบเลยนะจ๊ะนี่เสร็จสับเรียบร้อยนะตอนนี้เนียนกริบเลยไหมจ๊ะหนึ่งซองนี้นะคะมีปริมาณเจ็ดกรัมนะคะราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะที่สำคัญนะคะเวลาใช้เสร็จนะคะไม่ใช่ใช้เสร็จแล้วมันแบบเลอะเทอะนะคะเพราะว่าตอนแรกฝามันจะเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวจะให้ดูฝามันจะเป็นลักษณะแบบนี้มานะคะพอเราดึงออกมาปุ๊บเนี่ยมันสามารถกลับด้านได้เขาเรียกว่าฝา Magic Lock นี่เพื่อมาไขตรงนี้ปิดมันไม่ให้มันหกไม่ให้มันเลอะมันเทอะเวลาเราจะเอาไปไหนดีปะล่ะอ่าเห็นไหมมีฝาปิดแล้วนะคะตัวนี้จริงๆเขามีเขาเขามีหลายแบบมากเลยนะเขามีหลายสีด้วยแต่ว่าเจ๊เนี่ยเลือกตัวนี้เพราะว่าชอบความแมทของมันนะจ๊ะต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของการดูแลผิวหน้ากันนะคะนั่นก็คือมาร์คหน้านะคะใครทายถูกบ้างว่ามาร์คหน้าอะไรขายดีมากในเซเว่นอันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเขาขายดีมากมากจนเจ๊เองอะต้องแบบไปซื้อลองเลยแล้วก็แบบ happy ชอบโอเคอันนี้นะคะจะเป็นของ My Beauty Diary นะคะซึ่งเขามีอยู่ด้วยกันสองสูตรนะคะแต่สูตรที่เจ๊ชอบนะคะก็คือสูตรสีขาวนี้นะคะซึ่งสูตรสีดำเนี่ยเขาจะผสมไข่มุกด้วยนะคะก็จะทำให้หน้าใสกระจ่างเหมือนกันแต่สูตรนี้นะคะ My Beauty Diary นะคะสูตร Arbutin Brightening Plus Aqua Rose ตัวนี้เนี่ยที่เจ๊ชอบมากกว่าตัวสีดำเพราะว่ามันสามารถช่วยลบเลือนจุดด่างดำบนใบหน้าของเราได้ด้วยนะคะเราจะมาแกะดูนะคะที่แกะอยู่ด้านล่างนี้นะคะก็คือจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยได้ยินคำว่าอัลบูตินอัลบูตินเนี่ยแกะแกะโอเคแกะได้ละอัลบูตินเนี่ยมาตลอดเวลาแล้วก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัลบูตินเนี่ยคืออะไรนะคะซึ่งอัลบูตินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสารสกัดจากต้นแบร์เบอรี่แล้วก็ความสำคัญของมันเนี่ยก็คือว่ามันสามารถต่อต้านการเกิดเม็ดสีเม็ดสีภายใต้ผิวเราเนี่ยแล้วก็สามารถทำลายเม็ดสีที่อยู่ชั้นบนนะคะหนังกำพร้าเนี่ยสมมติว่าผิวเราเป็นจุดด่างดำเม็ดสีหนังกำพร้าอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะทำลายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะอันนี้เอามาให้ดูก่อนเดี๋ยวดิฉันจะมาร์กหลังจากจบเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับมาร์กมาร์กนะนอกจากจะช่วยให้หน้าใสกระจ่างแล้วมันก็ยังมีเกรปฟรุตและส่วนผสมต่างๆจากธรรมชาติซึ่งจะทำให้หน้าเราเด้งดึงเด้งดึงคือคือแบบมันเยอะมากแต่ว่าเสียดายนะเอามาทาคอก่อนเลยดีกว่าคอจะได้ตึงๆด้วยมาร์กหน้าเราต้องทาคอด้วยนะคะก็เขาจะมีส่วนผสมของสาหร่ายโสมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็ตึง หกสิบห้า บาท ซองละ หกสิบห้า บาทรู้เรื่องเลยนะคะ อันนี้นะคะ ใครที่อดหลับอดนอน สมมติว่าก่อนแต่งหน้าอย่างเงี้ย สมมติเราอดหลับอดนอนมาแล้วแต่งหน้ามันจะไม่ค่อยติดนึกออกไหมเราก็สามารถมาร์กหน้าก่อนเลย พอมาร์กหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อย สิบห้า นาทีอย่างเงี้ย หลังจากนั้นนะคะก็ล้างออกนะคะ แล้วพอเราแต่งหน้าหน้าก็จะเด้งใสนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อน หลายคนมีความสับสนระหว่างมาร์กหน้ากับ sleeping mask ว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะ มาร์กหน้าก็คือเวลาเราใช้แล้วเนี่ย หลังจากใช้แล้วเราจะต้องล้างออก แต่ sleeping mask ไม่จำเป็นต้องล้างออกนะคะ เราสามารถทาแล้ว sleep นอนไปได้เลย เขาถึงเรียกว่า sleeping mask นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็น sleeping mask ที่ขายดีมากในเซเว่นเหมือนกัน แต่จะบอกว่ามันดีนะคะ ก็เลยยังคงใช้ต่อไป ซึ่งตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ต้องแอบกระซิบก่อนว่าคนที่เป็นสิวจะต้องชอบมากๆ เพราะมันสามารถช่วยทำให้สิวของคุณยุบได้นะจ๊ะ Smootto Tomato Aloe Snail White and Acne Sleeping Serum มันเป็นส่วนผสม <laughs> ลูกลูกผสมไฮบริดระหว่าง sleeping mask กับเซรั่มนะคะ ก็คือเขาเอา sleeping mask กับเซรั่มเนี่ยมาผสมกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเหมือนที่อ่านไปเป๊ะเลยนะคะ ก็จะมี tomato หรือว่ามะเขือเทศนะคะ ซึ่งจะทำให้หน้าเราผิวเราเนี่ยผุดผ่องนะคะ แล้วก็มีอะโลซึ่งมาจากอะโลเวล่านั่นก็คือว่านหางจระเข้ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยว่านหางจระเข้เนี่ยจะสามารถลดอาการแสบร้อนแล้วก็ลดปัญหาการอักเสบของผิวได้นะคะ ซึ่งสังเกตไหมว่าเวลาที่เราแบบว่าโดนแดดเผาหรืออะไรเงี้ยเขาจะแนะนำให้อะโลเวล่าหรือว่านหางจระเข้เนี่ยมาทาเพื่อปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเนี่ยมันชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบการแสบร้อนตัวนั้นได้นะคะ หลังจากนั้นมีอะไรมี snail snail white เนี่ยตัวนี้ก็คือเมือกของหอยทากนั่นเองนะคะ แล้วก็มี Acne Sleeping Serum ซึ่งตัวนี้ Acne Sleeping Serum เนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยให้อาการของสิวดีขึ้น เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ว่าดูแลปัญหาสิว ห้า ประการนะคะ มีอะไรบ้างต้องขออ่านหน่อย จะบอกว่าเขาจะมีช่วยลดการหน้ามันรอยสิวนะคะ รูขุมขนที่กว้างนะคะ ก็จะเล็กลงนะคะ สิวเสี้ยนแล้วก็ปัญหาสิวอุดตันไม่มีกรดไม่แสบไม่แดงแล้วก็ไม่มีน้ำมันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเน้นมากว่ามันเป็นส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ สามารถใช้ได้แม้แต่กับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกัน ซึ่งตัวนี้ฝาเขาก็เป็นฝาล็อกเหมือนกัน ก็คือเปิดแบบนี้ แล้วก็สามารถใช้ฝาอันนี้มาปิดตรงนี้ได้เช่นกันนะคะเอาเรามาดูเนื้อกันก่อน ใครที่ไปตากแดดหรือว่าทำเลเซอร์มานะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นสีเขียว ซึ่งมีส่วนผสมของอะโลเวล่านะคะ แล้วก็เมือกหอยทากเนี่ยจะช่วยกระชับรูขุมขนต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะยังทำให้ผิวดูสม่ำเสมอรอยสิวเนี่ยก็จะจางลงไปด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เย็นมือมากเลยค่ะทุกคนคะ ซองนี้นะคะสามสิบเก้าบาทนะคะถ้าเกิดว่าอยากทดสอบนะคะช่วงไหนนะคะใกล้มีปจดนะคะแล้วสิวบุกนะคะก็ลองซื้อตัวนี้มาใช้นะคะทาไว้กลางคืนตื่นเช้ามาสิวก็จะยุบไปเลยนะจ๊ะ หรือว่าใครมีสิวผดสิวอุดตันนะไม่ต้องรอปจดมาลองเอาไปใช้ได้ตัวนี้จะช่วยนะจ๊ะสามารถช่วยให้สิวผดเนี่ยที่เกิดจากการแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยลดลงจ้ะสามสิบเก้าบาทเท่านั้นต่อมาจะเป็นเรื่องของการทำสวยค่ะเห็นตาดิฉันไหมคะวันนี้อายไลเนอร์ดำกริบและคมมากนะคะตัวนี้เลยค่ะแบรนด์นี้เลยค่ะมีว่าเกิลนะคะซึ่งจะมีทั้งอายไลเนอร์แล้วก็มี Pencil Eyeliner Gel นะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูตัวซองของมันนะคะจะมีว่าอายไลเนอร์นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น อายไลเนอร์ Tattoo Eyeliner นะคะราคาเท่าไหร่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะตัวนี้เส้นดำคมหัวเป็นเมจิกเดี๋ยวจะให้ดูแล้วก็ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยตัวนี้จะเป็น Pencil Liner นะคะเป็นแบบดำมากเขียนขอบตาดำมากเดี๋ยวจะให้ดูหัวจะเป็นเมจิกแบบเนี้ยเขียนง่ายแล้วสีมันก็ดำมากเลยที่ฉันชอบแล้วที่สำคัญนะกิมมิคของมันอยู่ตรงไหนรู้ปะมันจะมีอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งที่เป็นตรงนี้นี่ตัวนี้อีกด้านหนึ่งเนี่ยเห็นเป็นแบบนี้มันจะเป็นรูปดาวค่ะอ่า เห็นไหม ง่ายมากเลยอะถ้าเกิดใครจะสแตมป์บนหน้าคือแบบเฮ้ยคือแบบง่ายมากๆชอบมากๆเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคือมันคุ้มมากเลยทุกคนแล้วก็อายไลเนอร์ของเขาค่ะนะคะมันก็แบบติดดีดำเหมือนกันเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามีว่าเกิร์ลสองตัวนี้นะคะเจก็ถือว่าเป็นถูกและดีอันนี้ก็เชียร์ขาดใจเลยนะจ๊ะต่อมานะคะเมื่อเราแต่งหน้าแล้วบำรุงหน้าแล้วเราก็จะต้องล้างหน้าดิฉันชอบตัวนี้มากเลยค่ะกาดิเย่นะคะ Micellar Cleansing Water นะคะซึ่งตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเหยาะลงบนสำลีกันเนาะ และเราก็จะมาเช็ดที่เราทำดาวไว้เมื่อสักครู่นะคะ จะบอกว่าโดยส่วนตัวเจ๊น่ะเป็นคนไม่ชอบซื้ออะไรใหญ่ๆเจ๊จะชอบซื้อเล็กๆหลายๆอันแล้วเก็บไว้ตามที่ต่างๆเช่นในรถก็มีที่บ้านก็มีในกระเป๋าบินก็มีเวลาไปค้างไปอะไรอย่างเงี้ยจะได้สะดวกเห็นไหมเนี่ย แค่เนี้ยออกมาเป็นรูปดาวเลยเห็นไหม เวลาใช้เนี่ยเราไม่ต้องไปถูผิวมากนะคะเราก็แค่แบบซับซับซับลงไปแล้วให้มันดูดดูดดูดแล้วก็ปาดออกเช็ดออกนะคะราคาเก้าสิบเก้าบาทค่ะน่าซื้อน่าใช้คุณภาพโอเคมากต่อไปจะเป็นเรื่องของสายสุขภาพกันบ้างนะคะซึ่งหลายๆคนจะมีปัญหานี้นะคะทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษก็คือเวลากินเข้าไปเยอะๆแล้วเกิดอาการ ไม่ออกนะคะ ซึ่งมันมันมีผลมากนะในชีวิตเราไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยมันไม่เป็นปัญหา มันเป็นปัญหานะจ๊ะแล้วยิ่งสุภาพสตรีนะคะ เวลาที่เราเนี่ยไม่สามารถถ่ายได้ท้องผูกหรืออะไรเงี้ยมันจะแบบท้องมันจะบวมนึกออกไหมมันจะบวมมันจะป่องๆอ่ะแล้วมันใส่อะไรมันก็จะดูป่องๆจริงแล้วไม่ใช่หรอกคือมันมีลมในท้องอะไรเงี้ยมันไม่ออกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะเจ๊ก็จะแนะนำตัวนี้เลยนะคะนั่นก็คือเจเป้ Beauty Drink นะคะตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะคะสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลและ L-Carnitine นะคะซึ่งตัวนี้ จะต้องบอกว่าเป็นคู่ขวัญประจำบ้านของดิฉันเลยค่ะเวลาที่ลูกสาวดิฉันเนี่ยไม่สามารถทำสำเร็จนะคะดิฉันก็จะเอาตัวนี้มาให้ลูกสาวกินนะคะเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นค่ะทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามค่ะสามสิบนาทีเท่านั้นนะคะในราคาประมาณสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์หรือว่ายี่สิบบาทนะคะโอเคตัวนี้นะคะหลังจากที่กินเข้าไปนะคะมันก็จะสภาพมันก็จะแบบ activate แต่มันจะไม่ปวดท้องมันจะไม่เหมือนแบบพวกที่มีแบบยาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นแต่ตัวเนี้ยดิฉัน confirm นะคะไปลองดูนะคะแล้วคุณจะแบบรู้สึกถึงการแบบ ตัวที่แปดตัวสุดท้ายนี่นะคะต้องออกตัวก่อนว่าเจ๊มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนเป็นคนนอนยากมากเนื่องจากว่าใช้ชีวิตแบบเดี๋ยวตื่นเช้าเดี๋ยวตื่นสายเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนนอนยากมากนะคะบางทีไปค้างเนี่ย อยากจะบอกเลยแอบกลัวผีบ้างอะไรบ้างก็จะนอนไม่หลับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องหาตัวช่วยซึ่งตัวนี้นะคะก็มีขายในเซเว่นเช่นกันนะคะ Good Night ตัวนี้นะคะยี่สิบบาทหนึ่งซองมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองแคปซูลนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงตัวนี้นะคะเดี๋ยวขออ่านก่อนมันเป็นคาโมไมล์นะคะผสมเห็ดหลินจือสกัดนะคะเขาบอกว่ารับประทานสองแคปซูลก่อนนอนซึ่งเจก็รับประทานสองแคปซูลก่อนนอนเดี๋ยวจะแกะให้ดูแล้วคือมันหลับอ่ะมันหลับจริงๆนะแล้วมันก็ตื่นมามันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแห้งหรือแบบรู้สึกเหมือนเวลาที่เรากินกินยาพวกแบบช่วยให้นอนหลับอะไรเงี้ยมันจะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะทุกคนคะสองเม็ดก่อนนอนแล้วก็จะหลับสบายเลยต้องบอกว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นส่วนตัวนะไม่ได้แนะนำให้ทุกคนกินเดี๋ยวจะบอกอุ้ยทุกคนจะต้องไปกินตามเจ๊ไม่ใช่อันนี้คือเจ๊กินแล้วได้ผลส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนอยากจะลองก็ต้องไปลองดูคือคือ issue นี้มันค่อนข้าง sensitive เพราะฉะนั้นเจ๊ต้องระวังตัวในการจะพูดจะพูดนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าก็ไปลองกันดูนะคะอาจจะได้ผลกับบางคนและอาจจะไม่ได้ผลกับบางคนโอเคสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ก็ได้บอกแปดอย่างของดีใน เซเว่นอีเลฟเว่น ที่เจ๊ happy แล้วก็ชอบมันไปแล้วนะคะคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวจะไปเลือกเลือกเลือกเครื่องสำอางจาก เซเว่นอีเลฟเว่น นะมาแต่งหน้ากันเหมือนที่เขาชอบทำกันเดี๋ยวจะเราจะไปลองเลือกดูจะแต่งยังไงให้ของถูกและดีแต่แต่งมาแล้วให้ดูแพงสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะใครรักเจชอบเจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ใครใช้เราได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้หรือใน Fanpage ก็ได้นะคะชอบเหมือนเจหรือเปล่าทุกคนคะพบกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ